กลับมาแล้ว
เนี่ย
หลุด จู่ๆก็ จู่ๆก็มันตัด มันตัดไปดื้อๆเลย จู่ๆมันก็ใจ ใจไม่ดีตัดดื้อๆเลย โอเคครับ มาแล้วกลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ จู่ๆมัน จู่ๆมันก็ตัดไปดื้อๆเลย เหมือน เหมือนไลฟ์แรก ไลฟ์แรกคือซ้อมเหรอ
อืมซ้อมซ้อม test กับระบบก่อน
test ระบบเจอระบบเล่นไง โอเค เอามาจับไปก่อน
อ่าอันนี้เราแบบเราเล่นเลยนะ <laughs> เราไม่
เราเล่นเลย เราไม่รีรอแล้ว เดี๋ยวมันเอา เดี๋ยวมันเอาเราอีก เดี๋ยว เดี๋ยวมันเอาเราอีก เดี๋ยวมันจะเอาเราอีก
เดี๋ยวเราจะ มันจะให้เราเล่นแค่กี่เกมอะ
เดี๋ยวมันจะเอาเราอีกครับ
โอเค
เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ขอมือดีๆโอเค ตีละมั้ง
ไม่รีรอละเล่นเลย
โอเค
ใครเริ่มก่อน
เอาเลยครับ จะหัวก้อยก็ได้แล้วแต่
ก้อย กระเป๋าตังค์คือ กระเป๋ากระเป๋าตังค์อยู่ใจ เอ่อตะคู่ขี้ดีกว่าให้ให้ให้คุณทอยลูกเต๋าด้วยไหม
หรือจะเอาคู่ขี้ให้ผมทอยลูกเต๋าไหม อ่าคู่ขี้ครับ
โอเค เอาเอาคู่
คู่โอเค คู่ครับ
คู่ ผมเริ่ม
เอาเลย
ผมขอดูก่อนนะว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง เปลี่ยนอะไรไหม อ่า ผมขอเปลี่ยน เปลี่ยนสองใบนะฮะ มันต้องสับ
นะ
มันต้องสับกองปะ จำไม่ได้ตรงนี้
ถ้าผมถ้าถ้าผมเล่นคือสับนะครับถ้าเปลี่ยนคือต้องสับใช่ใช่
สับนะโอเค โอเค ผมเปลี่ยนสองใบนะฮะ หนึ่ง สอง โอเค ผมเริ่มก่อนนะ เริ่มก่อนจั่วสอง หนึ่ง สอง อ่า ผม จ่าย จ่ายสองเจม ผมจ่ายสองเจมนะ
ได้ครับ
เรียกเทวดาแบงค์
อ่า
แล้วก็ อืม นี่นะฮะผมกำลังคิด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 อีกแล้ว รำคิดอีกแล้ว รำคิดอีกแล้ว จ่าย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  อ่ะจ่ายห้าเจม
ได้ครับ
ใช่ว่าห้าเจมว่าเออจ่ายห้าเจมครับ
ได้ครับ
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเรียก รุดหก แล้วก็ขอผ่านก่อนครับ
เออ ผมจั่วหนึ่งครับ อืม อืม ผมจ่ายห้าเจมครับผม
อืม
ลงเป็นตั๊กแตนหยินครับ จุติครับหงายและการ์ดบนหนึ่งใบ หลังจากนั้นเลือกคว่ำและการ์ดหนึ่งใบครับ ก็คว่ำใบเดิม เพราะว่าขึ้นหงายใบเดียว
อืม
จากนั้นผมขอ
อืม
ผมจ่ายอีกสามเจมครับผม
ครับ
ลงเป็นบัลลังก์ตั๊กแตนครับ
โอเค
แล้วก็ทีละครั้งสั่งใช้ครับผมนำการ์ดใบนี้ไปใส่กับอวตารตั๊กแตนครับ
อืม
ทำให้ อวตารที่สวมใส่การ์ดใบนี้ครับ power บวกสองครับผมเป็นหก
อืม
แต่จะไม่สามารถโจมตีได้ครับผม
โอเค
โอเค แล้วก็ ขอใส่มอดเมจิกครับ ร่มมนุษย์ครับผม ให้ตั๊กแตนหยินไปที่หนึ่ง
โอเค
โอเค ผมจบ turn ครับ เพราะตีไม่ได้
เขตบนมือผมไม่มีแล้วนะฉะนั้นผมก็ต้องจั่ว จั่วสาม
เอาวะ เราแบบมือสูงคู่ตั้งแต่ turn แรก เหลือจะเชื่อ
สาม
จ่าย จ่ายหนักจัด
จ่ายหนึ่ง ขอส่งสนามสนามนักวิ่งตัวจริงและ ส่งเทวดาตัวเปิดลงครับ
ได้ครับ
ผมก็ยังตีไม่ได้เพราะ
ใช่ power หก
เพราะติเพราะ งั้นผมผ่านก่อนครับ
โอเค ผมมือว่างครับ จั่วสาม ผมจ่ายสองเจมครับผม
ครับ
ลงเป็นวานทมินก้าครับ
โอเค
จุดติครับผม ถ้าเกิดควบคุมอวตารตั๊กแตนอยู่ และไร้การ์ดเราหงายสองใบหรือมากกว่า ซึ่งทำไม่ได้ครับ ว่าว
อืม
ฝั่งคุณมี power เท่าไหร่บ้างครับ
สี่กับ มีสี่สองตัว
สี่สองตัว
หกไปห้าหนึ่งตัวฮะ
สี่สองตัวห้าหนึ่งตัวอืม
เพราะว่าเทวดาตัวเปิด
จบ turn ครับ
เทวดาตัวเปิดไปบวกกับตัวสนามนักวิ่งฮะเพราะว่าเทวดาตัวเปิดปอดมันสูง
โอเค turn ครับจบ turn
นี่ผมจวนผมมีใบเดียวนะครับ ฉะนั้น
ได้ครับ
จั่วสอง จ่ายหนึ่งเจม เรียกเทวดาแบงค์ให้เทวอ่า
ได้ครับ
ให้เทวดาแบงค์ตี ตีวานก้า
โอเคครับตายครับ
ตายครับ ผมก็ยังตีไม่ได้ครับจบเทิร์น
โอเคผมเหลือใบเดียวจั่วสองครับ
เพราะเพราะตัว อ๋อเดี๋ยวขอโทษนะฮะ มันมีมันมีเอฟเฟกต์ไอตัวนั้นมันมีเอฟเฟกต์ไหมฮะ
ว่าไงครับ ตัวนี้เหรอครับ
ใส่ ใส่ไม่ใช่ใบเห็นเห็นใส่ใบนี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อโล่มนุษย์เหรอครับ
โลกมนุษย์นี่ฮะ มันต้องบังคับตี
อ่าไม่เป็นไรครับ
ลืมลืมใช่ไหม
อ่าลืมลืมลืม
ลืมลืมงั้น ลืมลืม
อ่ารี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 
รีรีรี ถ้าตีไปตีไปผมก็แตกดีครับอันนี้ลืมลืม
โอเคครับ โอเครีกันแล้ว
ดีนะผมผมเตือนทัน <laughs> ผมเตือนก่อน
อันอันอันนี้จะตีครับหรือว่าไม่ตี
ไม่ตีไม่ตีครับอ่าไม่อ่าทำทำเป็นว่าเราไม่รู้เราไม่รู้เหมือนกัน
อ่าโอเค โอเคโอเค
<laughs> ทำเป็นว่าเราไม่รู้
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมจั่วแล้วเรียบร้อยครับ
ได้โอเคโอเค
อ๋อโห
ตะสนาม
ยังไม่ ยังไม่ตีครับ
สนาม สนามมาตาน <laughs> ตาน มันก็ตีไม่ได้โอเค
เออตีไม่เหมือนกันผมจบ turn ก่อน
ครับเอ่อผมผมบนมือเหลือใบเดียวนะครับตัวสอง ทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกันเนี่ย <laughs> ทำอะไรไม่ได้ฝั่งนู้นก็
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นล้นบอร์ดแต่ damage ไม่พอ
ฝั่งนู้นบอก damage ไม่พอฝั่งนู้น
ฝั่งผม damage พอตีไม่ได้
ตีไม่ได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง power สองตัวหนึ่ง power สี่แล้วแถมถ้าผมตีไป
มีโล่มนุษย์
โล่มนุษย์มันก็ต้องบังคับตีหยิน โอ้โหสนุกเลยงานนี้ บอดคุณนี่บอดมาโอเคผมผมจบก่อน <laughs> ก็ทำอะไรไม่ได้
โอเคผมจั่วหนึ่งกินกันไม่ลงว้า
กินไม่ลง
โอ้ผมก็ยังตีไม่ได้อยู่ดีอะผมก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ดี ไปครับจบจบ
<laughs>
turn ครับโอ้โหน้ำลายยืด
อะไรวะเนี่ย
เปิดเกมมาน้ำลายยืด
น้ำลายเปิดเปิดคู่น้ำลายฟูปาก
เอาเลยครับ
เปิดคู่น้ำลายฟูปากแล้วโอเคผมจั่วหนึ่งครับ ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย จบจบก่อนจบก่อนจบทำอะไรไม่ได้
<laughs> เฮ้ยมันเล่นตลกให้ดูปะเนี่ย
<laughs> ทำอะไรไม่ได้ทั้งคู่เลย
เออจัวหนึ่งครับ
โอเค
เฮ้ยมาผมว่าได้น่าจะได้ทำแล้วมา
นะทำเลยฮะทำอะไร
โอเคผมจั่วจ่ายสี่ gem ครับผม
โอเคหยาง
ลงเป็นแมงแมงปอมีพิษครับ
แมงปอมีพิษน่ะรู้เลย มีเอฟเฟกต์อะไรไหมครับแมงปอมีพิษ
แต่จากนั้น เอฟเฟกต์ของมันคือคำสั่งเสียทำลายอวตารที่ cost
อ๋อ
เท่ากับสี่หรือต่ำกว่าครับ
ต้องตีต้องตีใช่ไหมฮะแต่มันตีได้เหรอฮะเพราะว่าต่อต่อให้คุณตีมันก็จะชึบไปอยู่ที่หยินต่อให้ผมตีมันก็จะชึบไปอยู่ที่หยินทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
ใช่ อืม ถ้าผมถ้าผมตีใช่ไหม
คือถ้าผมตีตัวนี้ปุ๊บคำสั่งของคำสั่งของโล่มนุษย์อะคือมันจะบังคับให้ตีตัวที่มีโล่มนุษย์ครับ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดผมเลือกที่จะเป็นฝ่ายตีล่ะ
ซึ่ง ถ้าคุณตีแล้วมันตกลงไอ้นี่ก็คือใช้คำสั่งเสียได้นั่นแหละ
ใช่
แต่น่าเอาเลย
อ่าของคุณมีคอสเท่าไหร่บ้างนะตรงนั้น
สี่สามห้าสี่เอ้ยสี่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 ห้า
สี่ คอสนะคอสไม่ใช่ power
อ๋อขอเถอะขอโทษเถอะมีหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
คอส หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
ถ้าห้าก็เป็นวิหกไอ้ยักษ์ยักษ์น้ำเงินเนี่ยแบงค์แบงค์คอร์ดหนึ่งเทวดาตัวเปิดศูนย์
โอ้โหทำอะไรได้วะเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้
อ่ะจบ turn ครับ
มันบอกว่าอะไรครับไอไอไอแมลงมีพิษ
แมลงพิษมันคือคำสั่งเสียอย่างเดียวครับคือถ้าเกิดทำลายถ้าเกิดทำลายอวตารก็คือถ้าตัวมันเป็นคำสั่งเสียตกนรกปุ๊บทำลายอวตารที่
อืม
cost เท่ากับสี่หรือต่ำกว่าเลยหนึ่งใบ
ก็ก็ถ้าเกิดว่าคุณตีตีปึ้งแล้วคุณโดนตัวตัวคุณก็แตกแล้วคุณก็ลงสุสานฆ่าตัวตายคุณก็จะสามารถเอ่อทำลายทำลายที่มีขอดต่ำกว่าสี่ได้ในนี้
ใช่ใช่ก็คือฆ่าตัวตาย ใช่
ซึ่งทำไหม
ซึ่งผมไม่ทำครับผมจบเทอมกัน
ทำอะไรไม่ได้อ่ะผมจวนหนึ่ง
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันยังไม่ขึ้นมือเดี๋ยวเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอเคจบก่อนฮะ
ไม่ไม่งั้นไม่งั้นผมก็ต้องน่าจะต้องเคลียร์บอร์ดคุณสักตัวหนึ่งให้มันเหลือที่วาง
สักตัวหนึ่งให้มันเหลือที่วาง
อืมอ่าผมผมเอาแมงปอมีพิษก็ตีสักตัวหนึ่งแล้วก็ให้มันตาย
โอเคงั้นก็ใช้ใช้
จากนั้นใช้คำสั่งเสีย
คำสั่งเสียอืม
อ่าเอาใส่แบงก์ก็ได้ครับ
อืมเอาใส่แบงค์โอเคเท่ากับเหมือนแรกอ่ะ <laughs> เท่ากับเหมือนแรกอ่ะ
โอเคโอเคโอเคจบ turn ครับจบ turn
โอเคเท่ากับว่าเหมือนแรกอ่ะอ่าตั๊กแตนนี้เท่าไหร่นะ
อ่าหกครับ
หกใช่ไหมอืมโอเคผมจั่วหนึ่งครับ ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> อ่ะได้ผมทำผมทำได้ละ
มา
จ่ายสี่เจม
โอเคครับ
เรียกพระแม่อุมา
โห
พระแม่อุมาคำสั่งคือทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
อืม
คำสั่งคือทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
ได้ครับ
นำการ์ด ที่เป็นเทพยกเว้น ยกเว้นเอ่อยกเว้น only one ขึ้นมือหนึ่งใบ
อืม
ที่เป็นที่เป็นสัญลักษณ์เทพอะ โอเคผมเอานี่ขึ้น เอาเทวดาแบงค์ขึ้น
ได้ครับ
สั่งใช้ ใน turn ใครก็ได้
อืม
ถ้าฝ่ายตรงข้ามอ๋อมันต้องเป็นฝ่ายตรงข้าม มีพระมีอวตารพระอิศวร ที่เจ้าของเดิมไม่ใช้ของตนเองบนอวตารส่วนที่ส่ง ส่วนส่งอวตารใบนี้จากอวตารเรา จากอวตารอ๋ออันนี้เอฟเฟกของเอฟเฟกของอันนี้เอฟเฟกเรียกกาลี โอเค
อืม
ก็คือจะมีอยู่ข้างข้างบนอย่างเดียวที่ที่มีบนแค่นั้นละ ผมก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
โอเคครับ อันนี้จบจบ turn ไหมหรือยังไง
จบแล้วครับจบแล้วจบแล้ว
โอเค จั่วหนึ่งไปครับ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
บอร์ดวันนี้อะไรวะเนี่ย
เออฝั่งคุณมีตัว เท่าไหร่นะฮะ
มีสอง มีสองสี่ มีสองสี่สี่ห้าครับ
เอาผมช่วยเคลียร์บอร์ดเอาสองชนสองครับ
สองชั้นสองนะฮะ
ช่วยเคลียร์บอร์ดไป
เอืออุมาไม่นะไม่นะอุมา
<laughs> จบ turn จบ จบ turn ครับ
ไม่นะอุมา ตัวหนึ่ง
คือตอนเนี้ยในมือผมมันมีแต่ gem
ผมก็ มัน อ่ะผมทำได้ละผมทำได้ละ
อืม
ผมผมน่าจะผมน่าจะซุกคุณได้หน่อย
ว่า
จ่ายโอ้ไม่ใช่ จ่ายสองเอ่อจ่ายสองเจมครับ
ครับผม
เรียกพระอินทร์
อืมทำอะไรได้เอ่ย
พระอินทร์เมื่อจุติ ทำงานเมื่อใบนี้ถูกอัญเชิญจ่ายคอร์สเรียกอวตารหนึ่งใบ
อืม
power บวกสามจนจบ turn ผมเลือกเป็นวิรุธหกเท่ากับว่าวิรุธหกมี
อืม
power แปด ให้วิรุธหกตี
อืม
ตีหยิก
ผมขอใช้เจ้ากล้าดีครับ
โอ้ no เจ้ากระดี
<laughs>
ทำอะไรไม่ได้เลยครับ อืมต่างฝ่ายต่างก็ทำอะไรไม่ได้อีกอยู่ดี
อืมผมก็นั่งบัลลังก์รอๆไปงั้นนะ
มาจบ turn ก่อนฮะ
โอเคครับตัวหนึ่งครับ เฮ้ยอวตารมันไม่ขึ้นมือผมจริงอะเนี่ย bug เหรอการ์ด bug
ฝั่งหนึ่งอวตารไม่ขึ้นฝั่งนี้ตีไม่เข้า
ผมผมจบ turn เออผมอวตารไม่ขึ้นผมมีแต่ gem ตอนเนี้ย จบ turn ครับจบ turn
ฝั่งหนึ่งอวตารไม่ขึ้นฝั่งนี้ตีไม่เข้า จั่วการ์ดหนึ่งครับ หยินหยินเท่าไหร่ฮะหยินเท่าไหร่หกใช่ไหมฮะ
หกครับหก
อืม โอเคผมเรียก
ขอขึ้นสักตัวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ผมขอใช้ห้าห้าผมได้เลื่อนขั้นสวมให้กับแบงค์เทวดาแบงค์แลก
อืม
แลกกับหยินฮะ
คืออะไรครับเทวดาเลื่อนขั้น
เทวดาเลื่อนขั้นเขาบวกสองจนจบ turn ครับ
อ๋อผมขอใช้หมอมาแล้วครับ
โอ้โนหมอ
<laughs> พี่เจ้าของ save กับของ gem มาตอนเนี้ย ยื้อโคตรยื้อเลย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ยื้อยื้อได้ยื้อได้ยื้อได้ผม ผมก็ผมไม่รู้จะทำไงแล้ว ผมจบ turn ก่อนครับ
โอเคครับผมจั่วหนึ่งครับผม อ๋อ มันไม่มีให้ลงเลยเหรอ
<laughs> ยืนนั่งบัลลังก์อยู่
เอาผมแปะ ผมแปะ land เล่นอะผมแปะ land เล่น
แลนนี่ก็ว่าอะไรฮะแลนอันนี้
อ่า land ของผมมันคืออวตารแมลงทุกตัวได้รับสามัคคีครับแค่นั้นเลย
โอเค
แปะแปะเล่นไปก่อน ไม่มีอะไรลงละ จบ turn ครับจบ turn
จั่วหนึ่งครับ
เฮ้ยเรามาเล่นการ์ดหรือเรามานั่งดู
นั่งดูนั่งดูแล้วทำนี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยอ้าวจบเลยครับนี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย
<laughs> ตัวหนึ่งครับ
อีกคนนึงก็
เฮ้ยโอเค อ่ะ ผมลงแมงปอนาครับคอศูนย์
เอ
จากนั้นผมใช้แมงปอทอดครับผม
อืม
เส้นไหว้อวตารแมลงหนึ่งใบครับจั่วการ์ดจาก deck สามใบ
เอ
โอเคผมสั่งไว้เป็นแมงปอนาครับแล้วก็จั่วสาม ไปดูซิมีอะไรเล่นบ้าง โอเค
<laughs>
โอเค ผมจ่ายเป็นเอ่อ ผมจ่ายเจ็ด gem ครับผม
โอเค
ลงเป็น ตั๊กแตนพันเอ็กครับ
โอเค
เมื่ออวตารใบนี้ครับอยู่บนสนามจะนับว่าเป็นอวตารแมลงครับผม แล้วก็อวตารตัวนี้จะบวก power ตามจำนวนอวตารแมลงตัวละหนึ่ง ก็จะกลายเป็นสี่ครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ของบัลลังก์ตั๊กแตนครับ จะเพิ่ม power ให้อวตารที่มีคำว่าตั๊กแตนใน text box อีกหนึ่งครับเป็นห้าครับ
โอเค
โอเคครับฝั่งคุณมี power เท่าไหร่บ้างฮะ
มีสี่กับสี่กับสอง
สี่กับสอง อ่าผมเอาห้าตีสี่ครับ
เลือก เนี่ย
โอเคจบ turn ครับ
โอเค ตัวหนึ่งครับ
ได้ครับ ต้องกลัวพระแม่ตัวตัวเดียวอะไรมั้งเนี่ยเด็กนั้น power เวอร์สุดละ
อ่าใช่ผมขอส่ง ผมจ่ายหนึ่งขอจ่ายหนึ่ง gem นะครับเรียกเทวดาแบงค์
ได้ครับ อืม
แค่นี้แหละฮะ <laughs> แค่นี้แหละฮะ
โอเคครับ
ทำอะไรไม่ได้
ผมจั่วหนึ่งครับ โอ้
โหแบบนี้
เดี๋ยวกลับมาเป็นกลับมาตื่นก่อน
โห โหแบบนี้
เอ่อผมเอาพันเอ็กตีเทวดาแบงค์ครับจบ turn
อืม ทำ ทำต่างฝ่ายต่างแบบมานั่งทำอะไรกันวะ
คือผมตอนนี้ก็ตีได้แค่ตัวเดียวไงเพราะว่าอีกตัวมันนั่งไง
อืม จ่ายสี่ gem ครับเรียกเทวดาแบงค์
โอเคครับ
โอเคผมจบ turn ก่อนครับทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
โอเคครับตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวงั้นผมขอจ่าย อีกแปดเจมฮะ ลงเป็นตั๊กแตนหญิงครับผม สิบตีครับหงาย life card ไปบนหนึ่งใบแล้วข้ามหนึ่งใบครับซึ่งผมก็มีแค่ใบเดียว อันนี้กลับมาเนาะเป็นตื่นก่อนโอเค แล้วก็ power นี้เพิ่มตามแมลงบนสนามอันนี้จะเป็นหก
อืม
ส่วนอันนี้จะเป็นห้าครับผม
เอามาแล้วคุณฮารุกะจัง
สวัสดีครับ
กลับมาแล้ว ได้เล่นกันแล้ว
อืมได้เล่นสักที
ได้เล่นสักที
<laughs> ผมเอา พันเอ็กครับ power หกตีแบงค์ครับผม
ครับ
แล้วก็เอาหยินตีพระอินทร์ครับ
ครับ
จบ turn ครับ
บนมือผมใบเดียวนะครับ
ได้ครับ
สอง เอ่อสามตัวนั้นเท่าไหร่อ่ะ
มีหกครับหกสองตัวแล้วก็ห้าตัวหนึ่ง
นะทำอะไรไม่ได้ จบ turn ก่อนครับ
โอเคครับผมจั่วหนึ่งครับ เอ๊กลับมาเป็นสภาพตื่น
ตีบ้านเลย
ได้เลยครับผมจะตีบ้านให้คุณมีอะไรเล่นอ่าเอาตีบ้านสองทีครับจบ turn
บ้านของที่ปึ้งตายตาย ตายตายเมื่อการใบนี้ถูกหงายมีฝีดันไปจบการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็
เออ
ไม่น่าหลวงพ่อ จบการ์ดหนึ่งใบเหมือนกัน
ได้ครับ
โอเค เท่ากับว่าผมจะจั่วทั้งหมดสามใบ หนึ่ง สอง แล้วก็เริ่ม main phase สาม แต่ละตัวมี power เท่าไหร่ครับ
หกสองตัวครับ แล้วก็ห้าหนึ่งตัว
อืม อืม จ่าย จ่ายห้าเจม